กลับเข้าสู่รายการ The People Show นะครับ อย่างที่บอกไปว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ถ้าพูดถึงการเลือกหาของขวัญ เพื่อเป็นการไปมอบให้กับคนที่เรารัก
ค่ะ
ถามพี่แตงกวา มักจะซื้ออะไรไปให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
บางทีก็คิดไม่ค่อยออกนะคะอยากจะได้ของดี
อืม
แล้วก็ของที่ราคาเหมาะสมมีคุณภาพ
อืม ครับ นั่นแหละ
ทุกครั้งต้องแบบเป็นโจทย์ใหญ่ว่าเอ๊ะจะหาของที่ไหนดีน้องยอดมีอะไรแนะนำไหมคะปีนี้
ใช่เพราะเราก็มีความคิดที่อยากจะให้ของดีๆ กับคนที่เรารักเสมอนะครับ
อืม
และพอดูแล้วเนี่ย ถ้าของที่มันดีบางทีก็ราคาสูง แต่พอกลับมาดูของในบ้านเราที่เป็นของ
ใช่
OTOP ของภูมิปัญญาของคนไทยนี่แหละ ทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะนำมาจัดใส่กระเช้าเพื่อเป็นการส่งมอบให้กับในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางกรมการพัฒนาชุมชนเขารณรงค์ในเรื่องนี้ เพื่อเป็นการทั้งช่วยนะครับผู้ประกอบการในท้องถิ่นต่างๆ แล้วก็เป็นการส่งมอบของดีๆ ให้กับคนที่เรารักด้วย ต้องบอกว่าได้ประโยชน์คูณ 2 เลยวันนี้นะฮะไปเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปชมการสัมภาษณ์
ค่ะ
ซึ่งทางอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เปิดบ้านกรมการพัฒนาชุมชนต้อนรับรายการของเรา บอกเล่าถึงรายละเอียดเรื่องนี้ แล้วก็ที่สำคัญมีรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการที่เป็นงาน OTOP City งานใหญ่ที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมบทสัมภาษณ์กับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราอยู่กันที่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ แน่นอนเกี่ยวกับสินค้าที่เรียกว่าสินค้า OTOP ทุกตำบลก็จะมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นเอกลักษณ์และก็เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ซึ่งมาจากภูมิปัญญาของเขาเองที่ผลิตแล้วก็สรรสร้างออกมานะครับ จะดีหรือไม่ถ้าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ กระเช้าของขวัญที่จะนำไปฝากนะครับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และคนที่เรารักจะเป็นสินค้า OTOP เพื่อช่วยกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นด้วย เรื่องนี้กรมการพัฒนาชุมชนมุ่งมั่นเต็มที่ครับเพื่อที่จะช่วยในท้องถิ่นให้มีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้น วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ คุยเรื่องนี้กับเรานะครับ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เปิดบ้านต้อนรับขอบพระคุณมากนะฮะ
ครับครับขอบคุณที่มาเยี่ยมครับ
แล้ว ครับผมสินค้า OTOP ท่านเห็นอะไรในสินค้า OTOP ถึงได้อยากนำสิ่งนี้เนี่ยเข้ามาสู่กระเช้า เพื่อให้คนไทยเอาไปมอบเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่
ผมว่าทุกคนรู้นะฮะว่าสินค้า OTOP เนี่ยมันมาจากหยาดเหงื่อแรงงานแล้วก็
ครับ
มาจากพี่น้องคนไทยด้วยกัน แต่ว่าทุกคนก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะใช้ภูมิปัญญา จากบรรพบุรุษแล้วก็ของตัวเองนะครับ ในการที่จะ รวมตัวรวมกลุ่มกัน
ครับ
ในการที่จะผลิตสินค้า ซึ่งมีหลากหลายตามภูมิปัญญาของแต่ละคนแต่ละที่นะครับ มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มเครื่องประดับอาหารยา
อาหาร ครับ
สมุนไพร
มองดูแล้วนี่ครอบคลุมหมดเลยนะ
ข้าวของเครื่องใช้เครื่องประดับมีหมดนะ
อืมครับ
รัฐบาลเองก็พยายามส่งเสริม
ครับ
ทั้งในแง่ของการเข้าไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาเรื่องขององค์ความรู้จากทางวิชาการจากการตลาดจากอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็เข้าไปช่วยกันส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าพวกเราคนไทยทุกคนควรจะช่วยกัน
อืม
ไม่เฉพาะทางราชการหรือรัฐบาล
ครับ
คือเรื่องของการที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เป็นของคนไทยเรา
อืม
คือเราต้องชาตินิยม
ครับ
นะคือใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย
คือต้องช่วยคนไทยด้วยกัน
ไทยต้องช่วยไทยถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วประเทศไทยจะอยู่ยังไงใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็พยายามที่จะช่วย เสริมในแง่ของการที่จะทำให้พี่น้อง OTOP ที่เป็นรายเล็กรายน้อยเนี่ยนะฮะเขามีโอกาสมีช่องทางทางการตลาด
ครับ
แล้วก็เนื่องจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ยังไงต้องมีของติดไม้ติดมือไป
นะฮะ ก็เรารักเราเคารพเรานับถือใครเราปรารถนาดีกับใครเราก็อยากส่งความสุขให้เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเราก็เลยถือโอกาสว่า
อืม ครับ
เราเนี่ยคลุกคลีตีโมงอยู่กับพี่น้อง OTOP เนี่ย
อืม
เป็น 8-9 หมื่นกลุ่ม
ครับ
สินค้ามีเป็นแสนแสนชนิดเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่ผมบอกเรื่องการตลาดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีวางขายไปทั่วไปใช่ไหม
อืม ทั่วเลยครับ
ของแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยคนกรุงเทพจะมีโอกาสได้ใช้ได้กิน
อืม
หรือได้ซื้อเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกัน
ก็ต้องไปหาถึงนู่นถูกไหมครับ
ไปหาทางนู่นหรือรองานเมืองทอง OTOP ซิตี้
ครับ อืม
หรือ OTOP อะไรที่เมืองทองมันก็นานๆทีนึง
ครับ
นะแล้วช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างเงี้ยเราก็แค่เป็นสื่อกลาง
อืม
ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ว่าให้พวกเราช่วยกัน
ครับ
นะเพราะว่า เงินทุกบาททุกตังค์ท่านเนี่ยไม่มีรั่วไหลออกไปต่างประเทศ
เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเทศกาลปีใหม่หลายคนมักอยากจะไปซื้อของที่มันดูแพงๆดูมีราคาดูที่คนแล้วคนรับแล้วรู้สึกว่าโอ้โฮเขาให้ความสำคัญจังเลย
ก็ ผมคิดว่าเป็นน้ำใจตามกำลังมากกว่า
อืม ครับ
คือถ้าเขามีฐานะมีเงินในกระเป๋าเยอะจะซื้อของแพงก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่ผิด
ซึ่งของ OTOP เนี่ยชิ้นเป็นล้านก็
ก็มีเหมือนกัน
มีชิ้นเป็นล้านชิ้นหลายแสนชิ้นหลายหมื่นมีนะครับเพราะว่าอย่างที่กราบเรียนว่ามันมีตามภูมิปัญญา
ครับ อืม อืม ครับ
นะบางคน ทอผ้าเนี่ยก็มี เทคนิคมี
มันมีคุณค่าอยู่ในนั้นใช่ไหมท่าน
วัสดุ หรือเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นทองคำเป็น
ครับ
ถมลงยาเป็นไม้แกะสลักเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
มันก็มีก็แล้วแต่ผมว่าอันนี้ก็ไม่ผิดอะไรหรอก
ครับ
คือหมายว่า ท่าน มีฐานะมีกำลัง
อืม
นะเงินล้านของท่านอาจจะเท่ากับเงินพันของผมอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่กำลังความสามารถ
แต่สิ่งที่ได้ชัดเจนคือ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยกลับไปที่ท้องถิ่น
รายได้ อืมอันนี้แหละอันนี้สำคัญเลย
ไปที่ครัวเรือนคนไทย แล้วก็ไม่ใช่ครัวเรือนเดียวนะเพราะว่าไอ้สายการผลิตเนี่ยมันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับ
ครับ คุณก็ทำคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับอืม
ไม่ได้ นะ บางคนเก่งออกแบบ
อืม
ก็ต้องมีลูกมือ
ครับ
ใช่ไหมลูกมือทำนู่นทำนี่ต้องใช้วัตถุดิบ
อืม
นะบางทีทำเองไม่ได้ก็ต้องมีเครือข่ายที่จะช่วยผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุกบาททุกตังค์มันกลับไปสู่พี่น้องคนไทยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่เล็ดลอดออกไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นได้ล้วนๆแล้วสิ่งที่ท่านบอกว่าเป็นสื่อกลางในการรวบรวมสินค้าแบบนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนทำยังไงให้เหนือสุดมาอยู่ตรงกลางแล้วเดี๋ยวส่งไปคนใต้ทำอย่างนี้ทำยังไง
ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ก็เราเนื่องจากว่าราชการเราข้อแข็งของราชการจุดแข็งเนี่ยเรามี พนักงานหรือมีข้าราชการเนี่ยกระจายทำงานอยู่ทุกจังหวัดแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ได้ทำคนเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้เราทำเป็นภาคีเครือข่าย เรามีบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจำกัด
ครับ
ครบทุกจังหวัด เรามีพี่น้องที่จดทะเบียน เป็น OTOP Trader
อืม
นะที่เป็นคนรวบรวม กระจายสินค้าเนี่ยครบ
ครับ
พี่น้อง OTOP กับเรายิ่งใกล้ชิดกัน จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
เราทำช่องทางในการให้สามารถเนี่ยสั่งสินค้าได้เลย
อืม
ในส่วนกลางหรือทั่วประเทศเนี่ยท่านสามารถใช้เว็บไซต์
ครับ
ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
อืม
ก็จะมีแบนเนอร์ของสินค้าปีใหม่เนี่ยนะ
สินค้า OTOP ด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นกระเช้าปีใหม่ด้วย
ก็กดเข้าไปเลือกได้ หรือโทรศัพท์
ครับ
ติดต่อหรือจะเดินไปหา
อืม
นะท่านพนักงานอำเภอพนักงานจังหวัด ที่ทำงานอยู่ใกล้บ้านท่าน อยู่ศาลากลางอยู่ที่ว่าการอำเภอ
อันนี้เข้าไปได้เหมือนกัน
เข้าไปได้เลยนะท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกคน
อืม ครับ
ท่านเมตตากับพี่น้อง OTOP ซึ่งเป็นพี่น้องคนไทยอยู่ในความดูแลของท่านเนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยผู้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ทุกจังหวัดเนี่ยผู้ว่าช่วยเป็นหน่วยจัดจำหน่าย
อืม
เราตั้งเป้าว่าเดือน 2 เดือนเนี้ย
อืม
นะสินค้า OTOP ทั้ง 76 77 จังหวัดเนี่ย
ครับ
นะจะมียอดขายเพื่อเอาไปมอบส่งความสุขเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยประมาณสัก100 ล้านบาท
100 ล้านในช่วงปีใหม่นี้
ครับ
ทีมงานให้ข้อมูลผมมาว่าตั้งแต่ช่วงของวันที่ 15 พฤศจิกา
ครับ
จนถึงวันที่ 2 ธันวา
ครับ
11 ล้านแล้วนะฮะ
ครับเราไปคิดว่ายอดเงินเยอะแต่จริงๆเนี่ยไอ้77
อืม
จังหวัดเนี่ยนะ มี ช่วยกันขายช่วยกันอะไรเหมือนผ้าป่าสามัคคี
ครับ อะไรทำให้ดูแล้วเนี่ยมันดูจะไปในทิศทางที่ดีสำหรับรายได้ที่เราตั้งไว้
ก็ หนึ่งก็คือผมว่า สินค้า OTOP เราเนี่ยมาตรฐานสูง
ครับ
นะสินค้าต่างประเทศสู้ไม่ได้
อืม
อันนี้หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมว่าความรู้สึกคนที่จะให้ของขวัญปีใหม่กับคนที่เคารพนับถือเนี่ยผมว่าเขาแคร์นะแคร์พี่น้องคนไทยด้วยกันว่า
ครับ อืม
เงินในกระเป๋าเราแทนจะส่งไปซื้อแบรนด์เนมเพื่อ เอาไปให้ของขวัญปีใหม่แล้วเงินออกนอกประเทศเราเหลือนิดเดียวนะเหลือเป็นค่าวางของค่าบริหารจัดการ
ครับ
นะแต่อันนี้ 100% เต็ม
ครับ
นะ ไปซื้อวัตถุดิบวัตถุดิบก็อยู่ในเมืองไทย
อืม อืม
แรงงานก็คนไทยแล้วก็คือมันเป็น สิ่งที่แบบว่าผมว่า เรื่องของความ
มันมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับ
คือคนซื้อเนี่ยรู้เลยว่า เงินของคุณเนี่ยเป็นประโยชน์กับหลายร้อยชีวิต
อืม ครับ
แล้วของที่คุณซื้อเนี่ยมันเป็นของดีคนได้รับเนี่ยต้องดีใจ
ใช่ คือ1เนี่ยคุณภาพของสินค้าเราดีอยู่แล้ว2ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้เนี่ยมันทำให้ได้ประโยชน์ทางจิตใจด้วย
ครับ
คือเงินที่จ่ายไปไปช่วยชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็คนที่ได้รับก็ได้ของดี
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเนี่ย มัน
อืม
เราช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกัน
ครับ อืม
ที่สำคัญนะมันเป็น Amazing อย่างหนึ่ง ในชีวิตเราเนี่ยถ้าเราจะหาซื้อของใน77จังหวัดเอามาอยู่ในตะกร้า
ยากมาก
ยากนะแต่นี่เราสามารถทำได้มันก็มีคุณค่าเพิ่มมาอีกว่าฉันมีของภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน
ครับ อืม ครับ อืม
นะมารวมกันอยู่นะหรือคือมันหลากหลายอ่ะมันให้ได้แบบถูกต้องเลย
ครับ
แล้วก็มีครบทุก sector ของสินค้า
แสดงว่าในตัวกระเช้าของเราถ้าจะเจาะไปที่กระเช้าเลยเนี่ยบางกระเช้าก็จะเป็นของจังหวัดนั้นๆไปเลยแต่ถ้าท่านประสงค์พิเศษอยากจะได้หลายๆจังหวัด
ใช่ใช่ เรามีรายการสินค้าที่แยกเป็น
ทำเป็นแคตตาล็อกไว้
ก็อยู่ในเว็บไซต์อยู่ในอะไรสามารถเปิดดูได้
อ๋อ ครับ คือถ้าไปเลือกแล้วสนใจสินค้าประเภทไหน
นะ ครับ
ก็เลือกหยิบได้เลย
ครับก็จิ้มจิ้มจิ้ม
รา คาแพงไหม
มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักแสนแล้วแต่
หลักแสนเลยก็มีใส่ลงไปในกระเช้าด้วยครับ
ชิ้นเดียวเป็นแสนก็มี ก็แล้วแต่ มันแล้วแต่กำลังของเราแล้วเพราะว่าผมได้กราบเรียนแล้วว่ามันแล้วแต่ฐานะแล้วแต่กำลังแล้วแต่ความสามารถแต่ถ้าเป็นกระเช้าที่สำเร็จรูปเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ ครับ
นะกรมการพัฒนาชุมชนมีหลักการก็คือว่าหลักร้อย
หลักร้อย
แล้วก็ไม่เกิน 3,000
อ
คนืรับที่อยู่ในวงการราชการหรือที่เป็นนักการเมืองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะที่กฎหมายปปช.
ม ครับ อืม
เขาดูแลอยู่เนี่ย
อืมๆ
ก็รับด้วยความสบายใจ
ครับ
กระเช้า OTOP ไม่ว่าจะมาจากสารทิศไหนเนี่ยไม่มีเกิน 3,000 บาท
ครับ
นะรับได้เลย
เออ
นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยมีเรื่องคาใจอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าบางทีคนเราก็
อืม
คนไทยเราอะนะ คือไม่รู้ยังไงนะรณรงค์บอกไม่ต้องรับของขวัญ
ครับ
นะสิ่งที่อีกมุมหนึ่งนะเหมือนกับบอกว่าจะต่อต้านการทุจริต
อืมอืม อา
นะแต่ผมเรียนตรงๆเลยนะไอ้กระเช้าของขวัญปีใหม่อะไรเนี่ยนะไม่เกิน 3,000 เนี่ย
เออ
มันช่วยทุจริตอะไรไม่ได้หรอก
แล้วเจตนาที่คนให้มอบให้เนี่ย
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เป็นอะไรธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ
ครับ
ที่สำคัญเม็ดเงินเนี่ยมันไปช่วยชีวิตคนอีกจำนวนมาก
อืม
ให้เขามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพเลยครับว่า
ครับ อืม
ท่านซื้อให้เถอะครับของขวัญปีใหม่เนี่ย
อืม
มันเป็นน้ำใจที่ไม่ใช่เฉพาะ คนรับกระเช้าของขวัญปีใหม่แต่มันเป็นน้ำใจส่งผ่านไปยังชีวิตของครอบครัวคนอีกเยอะ
ครับ อืม ที่เขา
ที่เขาช่วยกัน
สร้างสรรค์พวกนี้ออกมาถูกไหมฮะคราวนี้เราไปดูที่บอกว่าหลักร้อยไม่ถึง
ครับครับครับ
3,000 เอาตัว 3,000 ก่อน
ครับ
3,000 นี้ถ้าเป็นไฮไลท์เนี่ยใหญ่ไหมฮะ
กระเช้าก็มีหลายขนาด
อืม
ใหญ่มากก็มีนะ
สิ่งที่ดูจะเป็นไฮไลท์ในกระเช้าต่างๆมีอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินของกินของบำรุงสุขภาพ
ของกิน อืม
ของดีๆนะครับเป็น
ครับบางอย่างก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของวัตถุดิบทางธรรมชาติที่เอามาสกัดออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่บางอันก็เป็นแบบผ้าขาวม้าที่เอามาออกแบบทำเป็นกระเป๋าทำเป็น
อืม แล้วตัวตะกร้าตัวผลิตภัณฑ์นี่เขาทำเองด้วยไหม
ข้าวของเครื่องใช้ ทำเองตะกร้านี่ก็ทำเองทำจากหวายมั่งทำจากพลาสติกมั่ง
อ๋อ ครับ
ทำจากไม้ไผ่บ้างครับ
แสดงว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่ปฏิเสธว่าของของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยดีอยู่แล้วแต่กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะผมเชื่อว่ากรมการพัฒนาชุมชนลงไปช่วยส่งเสริมพอสมควรนะฮะเราไปส่งเสริมเรื่องอะไรบ้าง
ดีแน่นอน ไม่ใช่เพราะกรมการพัฒนาชุมชนนะครับคือทุกกระทรวงทบวงกรม
ครับ
รวมทั้งภาคเอกชนเช่นสมาคมหอการค้าสภาอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้เขาก็ไปช่วยนะครับบริษัทประชารัฐรักษามัคคีก็เป็นพวกเอกชนก็ไปช่วย
อืม ครับ
เราก็ช่วยกันมารุมมาตุ้มอย่างกรมการพัฒนาชุมชนนี่ช่วยนะต้นทางจนยันปลายทาง
ยันส่งสินค้ายัน
ยันขายเลย
จบไปเลย อืม
<laughs> ยันก็คือมีทั้งไปเชิญชวนให้เขารวมกลุ่มกัน
ครับ
นะช่วยกันผลิตเอาดึงเอาภูมิปัญญาเอาความสามารถของตัวเองเนี่ยออกมาเสร็จแล้วเนี่ยพอรวมกลุ่มกันเสร็จ
อืม
เราก็ไปส่งเสริมในเรื่องของการให้เกิดมีทุน
ครับ
นะมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะกองทุนออมทรัพย์อะไรเนี่ยก็เข้าไปสนับสนุนเท่านั้นไม่พอเรื่องของการ
อืม ครับ
พัฒนานะในเรื่องของกระบวนการผลิตนะเราก็เข้าไป มี KBO เนี่ยเข้าไปสอน
อืม ให้องค์ความรู้เขา
เข้าไปฝึกทางการตลาด
อืม ครับ
ขายออนไลน์
ครับ
รวมทั้งเรา จ้างนะน้องๆที่เป็นคน แต่ละจังหวัดนั่นแหละที่เก่งเป็นเด็กรุ่นใหม่
เป็นคนรุ่นใหม่
ให้มาเป็นนักการตลาดรุ่นใหม่ มีประจำแล้วก็ไปช่วยทำเรื่องของการบอกเล่าเรื่องราว
อืม ครับ
เรื่องของการฝึกฝนให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถค้าขายออนไลน์ได้เราก็ช่วยขายด้วย
อ๋อ
นะเรามีงานเทศกาลปีใหม่
ครับ
นะสงกรานต์อะไรเนี่ยเราก็รณรงค์ส่งเสริม
คือไปช่วยทุกอย่างแต่เอาตัว OTOP เนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ครับก็คือเราเอาทุก
พอที่จะช่วยอะไรได้
เรื่องทุกราวเนี่ยไปมารุมมาตุ้มเพื่อทำให้ผู้ประกอบการ
อืม
ซึ่งคือพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจฐานรากที่สำคัญของชาติพระราชดำรัสที่บอกขาดทุนคือกำไร
ใช่ ครับ
รัฐบาลก็มารุมมาตุ้ม ส่งความช่วยเหลือเนี่ยลงไป
อืม
ถามทำไมกรมการพัฒนาชุมชนต้องรณรงค์ให้พวกเราสวมใส่ผ้าไทย
อืม
ถูกไหม
ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากดี
ก็ส่วนใหญ่คนที่ทำเนี่ยก็เป็นก็ชาวบ้านในพื้นที่ทั้งนั้น
ชาวบ้านทั้งนั้นแหละ
ยิ่งเราช่วยสนับสนุนยิ่งช่วยอุดหนุนก็ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนทำเนี่ยเรื่องของการไปพัฒนามันทำให้เราเห็นเลยนะฮะว่า
ครับ
OTOP ของบ้านเราเนี่ยไม่หยุดนิ่งนะท่านอธิบดีคือมีเอกลักษณ์ตัวเองแต่พัฒนาอยู่ตลอด
ครับใช่ใช่ ครับ ครับใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจไปเสริมเขาด้วยใช่ไหมฮะ
เราก็ช่วยกัน
อืม
แบบที่ผมกราบเรียนว่าเราเป็นภาคีเครือข่าย
ครับ
ทุกฝ่ายก็ช่วยกันแต่กรมการพัฒนาชุมชนก็ใกล้ชิดชาวบ้านหน่อย
อืม
นะเราคุยกับชาวบ้านรู้เรื่อง แล้วก็รัฐบาลก็มอบหมายให้เราเป็นเจ้าภาพหลัก
ครับ
เราก็โชคดีนะที่มีโอกาสเห็นความเจริญเติบโต เห็นการพัฒนาเห็นความก้าวหน้าของพี่น้อง OTOP
ครับ
ก็คือพี่น้องคนไทยนี่แหละคนส่วนใหญ่ที่เป็นฐานรากของชาติเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลก็อนุมัติงบประมาณให้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยไปพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ
อืม
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
ใช่
ก็ตอนนี้ก็เกิดผลดีมาก
ครับ
ก็คือพี่น้องประชาชนก็มีความพร้อมเพิ่มขึ้นที่จะสามารถทำมาหากินและท้ายที่สุดปลายทางของพวกนี้นะ มันก็มาที่ OTOP เพราะว่าบันได9ขั้น
ครับ
ของการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
กับทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนี่ย
ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะต้องมีการรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่าย
อืม
แล้วก็มีการแปรรูปมีการเก็บ
ผลิตแล้วก็ขายถึงแม้ว่าจุดตั้งต้นอยากจะให้สร้างความมั่นคงในชีวิตเขาก่อน
ไม่ ต้องซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่
แต่พอลำดับขั้นตามบันไดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
มันก็จะนำมาสู่สินค้าอยู่ดีถูกไหมครับ
ใช่เพราะว่าในเลือกสวนไร่นา ประกอบหาเลี้ยงชีพจนมั่นคงเข้มแข็งเนี่ย
ครับ
นะมันต้องมีส่วนเกิน
อืม
ส่วนเกินเนี่ยมีทั้งเรื่องของการที่เราจะแบ่งปันกัน เท่านั้นไม่พอเนี่ยเรารวมกลุ่มกัน
ครับ
เช่นมีกล้วยน้ำว้าเยอะเนี่ย
อืม
ทำกล้วยตากทำกล้วยผง
ครับไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะเห็นสิ่งที่เกิดจากโคกหนองนามาอยู่ในกระเช้า
ก็พอ มีอยู่แล้วเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่า
ก็ได้
พี่น้องคนไทยเราเก่งอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าขาดโอกาส
ครับ
เมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่า
อืม
สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติ
ครับ
สมดังที่พวกเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาล คาดหวังก็คือว่าพี่น้องประชาชนจะเข้มแข็ง แล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ครับ ในช่วงของการขายกระเช้าแบบนี้ท่านอธิบดีมองว่าไม่ได้เริ่มไวไปใช่ไหมฮะ
ยิ่งไวยิ่งดีแต่ว่าก็กรมเองเราก็รู้ว่าเราเป็นราชการ
ครับ อืม
จริงๆเราก็ค้าขายของไม่ค่อยเก่งหรอก
ครับ
นะแต่ว่าเรามีความตั้งใจจริงแล้วเราก็คิดว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับท่านเป็นคนที่เป็นคนดีโดยกำเนิดอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือหมายว่าจิตใจท่านเนี่ย มีความเมตตาแล้วก็มีความปรารถนาดีกัน
อืม
แล้วก็อยากเห็นคนไทยด้วยกันเนี่ย
ครับ
มีความสุขคนรับก็มีความสุข
ใช่
คนขายก็มีความสุขคนให้ยิ่งมีความสุขเป็น double
ครับ
นะเพราะนั้นก็ขอให้ นึกถึงแต่สินค้า OTOP
อืม
สินค้าชุมชน ในการที่จะซื้อมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ดี
ครับ
หรือจะมอบเป็นของขวัญของฝากให้กับคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามี เป็นสังคมที่มีน้ำใจ
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ช่วยกัน
เห็นว่าถึงแม้จะเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นธันวามาแต่เห็นว่าจะมีงานใหญ่ด้วย
ครับก็
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่จริงๆครับ
วันที่ 19 ถึง 27 นะก็อันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวม
อันนี้คือรวบรวมมาหมดเลยไหมฮะท่าน
รวบรวมมาทุกจังหวัด
อืม
นะก็จะมีสินค้า OTOP ที่มาตรฐานสูงสูง
ครับ
มี OTOP ชวนชิมอาหารสุดยอดขอโอ้โหไม่ต้องพูด <laughs>
ผ้าโอ้ ไม่ต้องพูดถึงเลย มาครบหมดเลยทุกสิ่ง
ผ้านี่ผมว่าเป็น sector ที่เข้มแข็งมาก
เพราะงานล่าสุดที่เพิ่งจัดมานี่ก็โกยรายได้ไปมหาศาลใช่ไหมฮะ
โอ้ ก็ ชาวบ้านได้ไป
ชาวบ้านก็ได้ทั้งหมด
แต่อย่าลืมนะมันเป็นหลายพันหลายร้อยกลุ่มนะมันไม่ใช่ว่า ยอดขายพันล้าน
อืม
ได้ไปคนเดียวไม่ใช่โอ้โหได้เป็นหลายพันชีวิต
กลุ่มเดียวไม่ใช่ ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมกราบเรียนว่าเม็ดเงินมันจะหมุนเวียน
อืม
อยู่ในท้องถิ่นทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติเราเนี่ยมั่นคงเพิ่มขึ้นเพราะชาวบ้านได้เงินไปเขาก็ต้องไป
ครับ อืม
ซื้อหาสิ่งของที่จำเป็นให้ครอบครัวนะครับ
อันนี้กำหนดวันแล้วก็สถานที่ชัดเจนแล้วนะท่าน
ก็เมืองทองธานีเหมือนเดิม Challenger 1 2 3 ครับ
เมืองทองธานี 19 ถึง 27 นะฮะเดือนธันวาคมนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่ามาเหมาะเจาะกับช่วงเวลาของที่ประชาชนได้รับผลกระทบกับโควิด
ครับ
-19 ด้วยนะฮะให้เขาได้มีรายได้ได้ไปต่ออาชีพเขาต่อ
ครับครับครับ ครับ ครับคือต้องช่วยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยน้องพูดอย่างนี้ก็ดีมากเลย
ครับ
เพราะว่าไอ้ของขวัญปีใหม่เนี่ยช่วงผ่านมาเนี่ยคนไทยทุกคนน่ะคนรวยคนจนนี่เหมือนกันหมดทั่วโลกเหมือนกันหมดทำมาค้าขายลำบาก
ได้รับผลกระทบหมด ครับ
ทำมาหากินลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสอันดีเนี่ยนะเราก็ส่งความสุขให้พี่น้องคนไทยด้วยกัน
ครับ
พร้อมกับส่งความสุขให้คนที่เรารักเราปรารถนาดีเรานับถือ อยากให้เขา มีความสุขนะเราไปขอพรปีใหม่
อืม
นะแล้วก็มีกระเช้าของขวัญปีใหม่ OTOP ราคาจะถูกจะแพงไม่สำคัญไม่ใช่สาระ
แล้วแต่ความตั้งใจ
มันเป็นน้ำใจเป็นน้ำใจ
อืม
แล้วไอ้น้ำใจนี้มันยิ่งเป็นบุญที่แบบผมว่ายิ่งมากเลยเหมือนเราจะไปถวายสังฆทานเนี่ย
อืม ครับ
เขาห้ามเฉพาะเจาะจงนะใช่ไหม
อาคือให้เป็นการทำบุญแบบกว้างๆไป
แบบ คือหมายว่า สุ่มไป
อืม
ไอ้อย่างนี้ก็เหมือนกันเราไม่ต้องรู้จักเขาหรอกเราอุดหนุนเขา
ครับ แค่เรารู้ว่าที่มาเนี่ยมันมาจากคนในท้องถิ่น
ครับ
มันก็เหมือนการอุดหนุนแล้ว
ครับ
นะฮะช่วงสุดท้ายย้ำอีกทีขออนุญาตหยิบมาดูเลยแล้วกันนะฮะก็คือเป็นกระเช้าแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็คือรวมเนี่ยเหมือนอันนี้จะเป็นกระยาศาสตร์ถูกไหมครับกระยาศาสตร์จะเป็นอยู่
ได้เลยได้เลย นี่ ใช่อันนี้ อร่อยมากร้านแดงร้านแดง
สระบุรี สระบุรีนะฮะแล้วก็
การันตี
จะมีวุ้นมะพร้าวแล้วก็สิ่งที่มันเป็นของท้องถิ่นเนี่ยนะฮะคุกกี้ทานตะวันแล้วก็อันนี้มีตรีผลาที่เป็นสมุนไพรด้วย
อ่า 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 ใช่ใช่
แบบนี้ถ้าสนใจ
ไม่ถึง500
อันนี้ไม่ถึงเลย
ไม่ถึง
ไม่ถึง500นะเนี่ยอันนี้เนี่ยรวมกันหลายจังหวัดแล้วก็อีกหลายกระเช้าที่รวบรวมเป็นกระเช้าใหญ่เนี่ยนะครับ
เออ อ่า ใช่
ทางออนไลน์ท่านอธิบดีย้ำอีกที
ออนไลน์ก็เว็บไซต์ของกรมการพัฒนาชุมชนหรือ www.cdd.goth.th หรือ
ครับ
search เข้าไปใน otoptoday
OTOP Today
.com
หรือว่าจะ search เข้าไปว่ากรมการพัฒนาชุมชนจริงๆก็ขึ้นมาละ
อ๋อได้เลยขึ้นเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย อันนั้นคือไปกดสั่งได้
ได้
พอสั่งปุ๊บจะมีการจัดส่งให้ด้วยใช่ไหม
ครับ
จะส่งให้ได้แต่ถ้าไม่สะดวกใช้อินเทอร์เน็ตในระดับจังหวัดก็ไปได้
อ่า ครับ ใช่
อันนี้ไปที่ไหนยังไงฮะ
ก็ไปที่ศาลากลางจังหวัดกับที่ว่าการอำเภอ
ครับ
นะได้หมดหรือไปที่บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจำกัด
ครับ
นะผมมั่นใจว่าหลายจังหวัดหอการค้าอะไรพวกนี้เขาช่
เขาก็จะช่วยเหลือกัน
วยขายช่วยขายช่วย
ช่วยหาตลาดให้กับคนในท้องถิ่น
สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมนะในภาคเอกชนทั้งหลายช่วยกัน
ครับ
นะครับ
แล้วที่สำคัญก็คืองานใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
ครับก็ 19 ถึง
ก็
27 ธันวาคม
ระบุวันกันเอาไว้ใครอยากมาเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้า
ที่เมืองทอง
OTOP นี่ไปสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
ครับ
ช็อปดีมีคืนก็สามารถเอาคืนภาษีได้อีกด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็ไอ้คนละครึ่งนี่ก็มี
อันนี้เชิญชวน อ๋อ
ก็มีหลายจำนวนมากของกลุ่ม OTOP ที่เข้าร่วมโครงการ
ครับ
นะก็ไปได้ก็มี
เพราะว่าเห็นมีการต่ออายุต่อไปแล้วก็อันนี้จะเข้ามาสอดคล้องกันพอดี
อ่า ใช่ใช่
นะฮะช่วงสุดท้ายนี้ครับท่านอธิบดีฝากเน้นย้ำให้คนไทยเราหันมาบริโภคเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นของ OTOP แล้วก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคนไทยมาจากภูมิปัญญาคนไทยว่าสิ่งนี้มันจะสำคัญในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ครับก็ช่วยกันนะครับคนไทยด้วยกัน แล้วไอ้ที่ท่านช่วยเนี่ยท่านช่วยคนที่ตั้งใจดี คนที่ตั้งใจที่จะ สร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง แล้วก็ กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยการันตีว่าสินค้า OTOP ของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ระดับโลก
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย ท่านใช้ท่านบริโภคหรือท่านจะไปฝากใครเนี่ยสบายใจได้
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่า มันเหมือนท่านได้เปิดประตู นะครับให้พี่น้องคนไทยใน 77 จังหวัด
อืม
ตั้งแต่เหนือสุดที่แม่ฮ่องสอน
ครับ
ยันใต้สุดนะครับที่ เบตงนะได้มีโอกาสนะครับในการที่จะ ได้นำเสนอสิ่งดีๆที่เขาทุกคนเนี่ยตั้งใจนะให้กับพี่น้องคนไทยให้กับคนที่เรา ปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุขไทยต้องช่วยไทยฮะถ้าไม่ช่วยไทยไปไม่รอดนะ
แล้วใครจะช่วยเราถูกไหมฮะ
ก็ไม่มีใครช่วยเราอยู่แล้ว
ไม่มีใครช่วยเราแน่นอนเป้าหมาย100
<laughs> ไม่
ล้านนะฮะ 100 ล้านในปีนี้ก็คือสิ้นปีใช่ไหมฮะจะไปนับสู่สิ้นปี
ครับ ครับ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 
แน่นอนว่าถึงแน่นอนนะ
ผมมั่นใจฮะมั่นใจเพราะว่า
คิดไว้ในใจ ถ้า
ทุกคนช่วยกันเนี่ยคนละ500 1,000เนี่ยแป๊บเดียวนะ100
ครับ
ล้านได้แน่
ครับ
นะครับเผลอๆก็ทะลุนะ
ใช่ณตอนนี้เนี่ยแค่ต้นเดือนธันวาคมก็11 ล้านแล้ว
ครับครับ
นะฮะถ้านับต่อไปผมเชื่อว่าเป้าหมายของกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งไม่ใช่เป้าหมายของกรมด้วยเป็นเป้าหมายที่เราจะสร้าง
อ่า ใช่ใช่
รายได้ให้กับคนใน OTOP และคนในท้องถิ่น
ใช่ใช่ขอให้ช่วยกันครับ
นะฮะ ครับมาช่วยกัน
แล้วเรามีความสุขแน่ถ้าท่านได้ส่งความสุขด้วยกระเช้าของขวัญปีใหม่ OTOP
ครับอย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะฮะเป็นความสุข2ต่อ
ครับ
ช่วยคนที่สร้างสรรค์มาแล้วก็ให้ความสุขของคนที่ได้รับด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาให้เกียรติกับทางรายการครับขอบพระคุณครับ
ครับ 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 ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมมีส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมสนับสนุนสินค้า OTOP ได้นะครับด้วยช่องทางต่างๆที่ทุกท่านสะดวกเว็บไซต์ของกรมการพัฒนาชุมชนหรือว่าจะเข้าไปดูใน OTOP Today นะครับและที่สำคัญถ้าอยู่ในระดับจังหวัดก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทั้งในระดับอำเภอและก็จังหวัดได้ด้วยนอกเหนือจากนั้นยังมีงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นช่วงวันที่ 19 ถึง 27 ธันวาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับกับงาน OTOP City ฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมและอธิบดีสุทธิพงษ์ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ